สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูอินทผลัมจั่นชุดแรกนะครับ ดูจั่นชุดแรกครับ นี่ได้ 104 วันแล้วครับ สีเริ่มมาแล้วครับ <laughs> อันนี้จั่นชุด 3 ครับ <laughs> จั่นชุด 3 เพิ่งโน้มจั่นนี่ครับ ยังไม่ทันได้แต่งลูกเลย อันนี้จั่นชุด 2 ครับ ดูจั่นชุด 2 ดูครับ มีอยู่สามรุ่นครับ จั่นชุด 3 นี่ครับ นี่มาดูครับ อันนี้จั่นชุด 2 นี่ครับ จั่นชุด 2 นี่ครับ ลูกกำลังสวยเลยครับ จั่นชุด 2 นี่ นี่จั่นชุดแรกครับ จั่นชุดแรกได้ 104 วันครับนี่ สีเริ่มมาครับ นวลแล้วครับ เริ่มมีสีแล้วครับ ชุด 2 ยังไม่ทันได้ห่อเลย ชุด 3 ยังไม่ทันได้แต่งลูกเลยครับนี่ ต้นนี้เป็นเนื้อเยื่อนะครับ ให้ผลผลิตปีนี้เป็นปีที่ 2 ครับ ดูครับนี่ อันนี้จั่นชุด 2 อันนี้จั่นชุด 3 นี่จั่นชุด อันนี้จั่นชุดแรกครับ แต่เราไม่ได้เปิดครับถุงนี้ นี่ครับ เป็นต้นที่ว่าให้ผลผลิตปี 2 ปีนี้ก็ดกอยู่เหมือนกันครับ นี่ครับ จั่นชุด 2 นี่ครับ ดูจั่นชุด 1 ครับ ดู ลูกก็สวยงามอยู่ครับ สีเริ่มมาครับ นี่ตัดสายแล้วมันขึ้นไปถึงนู่นเลย เชื้อราเขา สีกำลังสวยครับ กำลังเริ่มมา อินทผลัมทานผลสดใบฮีเหลืองนะครับ